หนุ่มพนักงานส่งอะไหล่หลับในขับปิกอัพพุ่งตกคลองริมทางรอดตายปาฏิหาริย์ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบ มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุประจำสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีแจ้งเหตุรถปิกอัพเสียหลักพุ่งตกลงไปในน้ำคลอง ทางเข้าโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยถนนราชพฤกษ์ตำบลอ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจึงพร้อมรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิและรถยกรุดตรวจสอบ ที่บริเวณถนนเลียบคลองดังกล่าวพบรถกระบะตู้ทึบสีขาวหมายเลขทะเบียนยอยักษ์งองูแปดเก้าแปดศูนย์ชลบุรีเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองสภาพจมเกือบมิดทั้งคัน บนฟุตปาทพื้นถนนพบนายมนชัย สงวนนามสกุล อายุ สามสิบแปด ปี คนขับรถอยู่ในสภาพเนื้อตัวเปียกปอน มีกระเป๋าเดินทางและเสื้อผ้าที่ขนออกมากองไว้ ได้รับบาดเจ็บถูกแรงกระแทกเพียงเล็กน้อย นายมนชัยเปิดเผยว่าตนเป็นพนักงานขับรถส่งของอะไหล่ให้กับบริษัท ก่อนเกิดเหตุวิ่งจากชลบุรีเพื่อมาส่งของที่โรงงานแห่งหนึ่งย่านบางบัวทอง ด้วยความที่ต้องวิ่งทำงานหลายรอบหลายเที่ยว และพักผ่อนน้อยด้วยเลยตกลงไปในคลองเพราะเผลอหลับใน เมื่อลืมตาขึ้นอีกทีพบว่ารถปิกอัพได้พุ่งตกลงไปอยู่ในคลองแล้ว ตนพยายามเปิดประตูแอร์ แต่เปิดไม่ออกเนื่องจากติดแรงดันน้ำจากภายนอก ระหว่างนั้นมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงลงมาช่วยเปิดประตูให้ก่อนจะตะเกียกตะกายขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ติดต่อรถยกรวมทั้งให้นายมนชัยคนขับรายนี้ประสานไปยังบริษัทพร้อมทั้งแจ้งประกันภัยเพื่อให้มาดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป